ไฟมาแล้วผู้ชม และกำลังทยอยมา บั้งไฟนะครับผู้ชม บรรทุกมาจะเข้าที่ตั้งแล้วน่านขับรถกำลังหาที่เหมาะๆแล้วก็จะ นำบั้งไฟ เตรียมพร้อมที่จะนำเข้าไปจุด ในเวลาต่อไปนะครับ ส่วนเทปนี้จะเป็นร้านค้าร้านขายนะครับที่จะ แล้วก็บริเวณผู้ชมเข้าไปชมที่ฐานนั่นเอง ยกลงแล้วครับท่านผู้ชมยกลงจากรถ ไปแล้วครับ นำไปเตรียมพร้อมที่ บริเวณจัดนะครับเตรียมเพื่อที่จะนำไปจุด ใน เวลาต่อไป นี่ก็มาแล้วอีกคันหนึ่งโหสุดยอดแล้วผู้ชม บั้งไฟมาเยอะเลยทีเดียว กำลังหาที่จอดให้ดีแล้วเดี๋ยวจะนำบั้งไฟลงจากรถต่อไป อืมสุดยอดเลยนะผู้ชมบั้งไฟ งามมากเลยกำลังหาที่จอดรถก่อน จะได้ปลอดภัยนะครับ อายกลงแล้ว
ของเราเอง เออ ของประกัน
บั้งไฟ กำลังมาอีกแล้วท่านผู้ชม นี่กำลังยกมาถึงอีกขั้นหนึ่งเหมือนกัน ได้แล้ว ยกลงเตรียม ได้แล้ว บั้งไฟมากัน เยอะทีเดียว
ผิดหวังคือจังทุ่มยังยังแอบเทวดา พากันลักทุลูดลงมาเมื่อย่อยภาษาเป็นเพชรตามบัก ตาบลอม
โยกลงแล้ว
ห้ามใจเจ้าสาอย่าคนแหล่แหล่สูงสูงผู้บ่ว่าผู้ที่มาอยู่ปันดำเนื้อสดลืมมอดบัวดี ยังบ่สายเกินแก่ ท่านเจ้ามาคนแหล่แหล่บ่มีแต่ไอเด็กคนนี้ เจ้า ไหนไปป่าไล่ไล่ เขาก่อนนี้กัน
แต่ละแต่ละค่ายก็จัดแจงเตรียมความพร้อมกันอย่างคึกคักทีเดียวท่านผู้ชมแต่ละค่ายแต่ละค่ายที่นำบั้งไฟมาถึงบริเวณจัดงานก็เตรียมความพร้อม ให้ได้เวลาที่จะนำไปจุดในลำดับต่อไปกันคึกคักทีเดียว
เจ้ามาคนแหล่แหล่บ่มีแต่ไอเด็กคน
เนี่ยใบตองกับกล้วยก็มี สิ่งที่ต้องใช้เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของบั้งไฟท่านผู้ชม เป็นกาบกล้วยนะครับเป็น ส่วนหนึ่งของ ในการจุดบั้งไฟนะครับ โอ้ต้องพันให้สุดของปลาย บั้งไฟเลยท่านผู้ชม
โอ้ยเด้น้องความมักคนมันมนมาเมานอกใจเมียเจ้าของมาเบี้ยวจงเมียเพิ่นลานั่นเอ้ยเจ้าคนกูจะเกินจะเมินอายนั่นตั้งใจต่อตั้งหลงมักเมาเสียโอเมีย
ขั้นตอนการผลิตการประกอบบั้งไฟแต่ละ
ตามมาให้ถือว่ามีกับการกระทำของตู้ที่เล่า
บั้งนะโอ้โห
พอเป็นไหนไม่สนใจน้ำแน่หักเมียเขาบ่ได้เอาต้องแย่ปัญหาตามว่าพอ
หลากหลายขั้นตอนท่านผู้ชม
เจ้าเป็นผู้ห่วงถึงเจ้ามีห่วงคอยห่วงห่วงแด่จอดลอยคอยหาเวลา เธอคนลาไปหาปากแม่ มารักกันก่อนที่มัน
ขั้นตอนการประกอบก็ละเอียดอ่อนประณีตพิถีพิถัน อย่างยิ่งทีเดียว
แม่ก็ลอย ลอย มันหมดแล้วนะแม่ตกบ่มีดอกอีกาที่แห่งอย่ามาเคยมาให้ใครเสีย
ต้องใช้ผ้าเทป พันให้ กาบกล้วยติดกับลำบั้งท่านผู้ชม พิถีพิถันมากที่เรามาดูสัมผัส การประกอบบั้งไฟก็ได้ความรู้ได้เห็น พี่น้อง ความร่วมไม้ร่วมมือของแต่ละค่ายแต่ละค่ายต้องพิถีพิถันอย่างยิ่งทีเดียว จะได้บั้งไฟขึ้นสู่เสียดฟ้านะครับ แต่ละบั้งแต่ละช่างก็ทีมงาน เข้มงวดพิถีพิถันอย่างดีทีเดียว ดูสิท่านผู้ชม ค่ายน้องแพรวพราย ค่ายบั้งไฟแสนน้องแพรวพราวเสือร้ายโนนคูนอำเภอยางชุมน้อยท่านผู้ชม มาไกลจริง กำลังเร่งทีเดียว
ตอนที่ลูกจมมา แม่เจ้าคือบ่ห่วง คันจะเอาลูกไป ก่อนที่อาย ที่ตายบ่
ต้องพันอย่างแน่นทีเดียว
เอาเพลงนี้ไปกล่อม สิบสอง ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้า ขอคารวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ณสถานแห่งนี้ และก่อนอื่นก็ต้องขอกราบนมัสการผู้จัดงาน ทุกๆท่านนะครับว่าจะเป็นทางอาจารย์ตั้งบังไฟทุกค่ายทุกคณะพ่อค้าแม่ขายทุกร้าน ที่น่ารัก สำหรับมื้อนี้นะครับทางทีมงานที่ดาบอดพูนพร้อมไอ้ตูตูมาหอดแล้วเอาไอ้ตูมาหน้าฐานก่อนเด้อ นะครับก่อนนั้นตัวยังเป็นทางการนะครับที่บอดพูนรายงานตัวก่อนไอ้ตูเนื่องจากว่า
พวกคิวหนึ่งคือยังก็บ่ได้จูดดอก
บังไฟมาหอดแล้วแต่ฝ่ายเสียวคิวเจ็ดใจนะครับค่าตัวบังไฟไปจ่ายเพิ่นเพื่อจะได้ทำการลมหางล่างหู้ ฐานนะครับเพราะเป็นบังไฟบ่ได้ล่างท่านบ่ยาก บ่ต้องย่านว่า บ่มี แฟนทั้งตำนะครับมือนี้ อ่ะรุ่นหลานแน่นอนนะครับ นำบังไฟเทพสปีดเข้ามานะครับให้ไป หา บังไฟอยู่ที่เป็นลำบังไฟด้วย เตรียม ลุงอีสานเตรียมมาแล้วสองบังท่านนะครับ ได้ยินข่าวไล่นะครับผู้ที่แสดงความเสียใจด้วย บูตีนั้นอยากจูดหัวแห้งละพี่น้องเลย แต่ว่า มันก็มีเรื่องที่ ติดขัดนะครับก็ต้องเห็นใจเพิ่นนำ
แต่ละค่ายก็กำลังระดมเร่งที่จะ ประกอบบั้งไฟจะได้นำนำขึ้นไปสู่ฐานแล้วก็จะได้เผาในเวลาที่ทางฝ่ายจัดงานประชาสัมพันธ์ประกาศบอกต่อไปโอเคผู้ชมขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียง เท่านี้กันแล้วกันเดี๋ยวไปรอชมบรรยากาศตอนช่วงเข้าจุดอีกทีหนึ่งว่าจะ คึกคักแล้วก็จะขึ้นสูงเสียดฟ้าขนาดไหนก็จะเดี๋ยวตามไปรอลุ้นใน เวลาถัดไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ต้องขออภัยหากเป็นผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ
คิวกันก่อนนะครับ อยากให้คิวกันก่อนด้วยกันเด้อนะครับ